นี้มาทานอาหารเป็นบุฟเฟ่ดินเนอร์นะคะ ที่ห้องอาหาร River Bar นะคะ จะเป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่นะคะดินเนอร์ที่โรงแรมชาเตรียมริเวอร์ไซด์ริเวอร์บาร์อันนี้เป็นบริเวณห้องอาหารนะคะ อยู่ติดริมแม่น้ำนะคะรายอาหารก็จะมีต่างๆ อันแรกนี้เป็นอะไรคะ เป็นบุฟเฟ่ดินเนอร์เปิดหกโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ราคาตอนนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเน็ต ดูรายอาหารก่อน อันนี้รายอาหารแรกก็จะเป็นลาซานญ่านะคะ มีลาซานญ่า มี lamb นะคะเปิดดูลาซานญ่าสิ ลาซานญ่าน่าทานมาก เป็น เป็นผักนะคะ แล้วก็มีเป็นพาสต้า station นะคะ พาสต้า station มีหลายอย่างมาก มีเป็นกุ้งนะคะ พาสต้ากุ้ง มีเป็น tomato นะคะ เป็นมะเขือเทศนะคะ เป็นไพสโต้ ฝั่งนี้เป็นอะไร ฝั่งนี้เป็นทูน่าวาซาบินะคะ แล้วก็มีเป็น sweet sweet fried potato มันฝรั่งทอด อันนั้นเป็นอะไรคะ เป็นปลา เป็นปลาตัวใหญ่ เป็นปลาใหญ่ เป็นเป็น baked salmon นะคะ เป็นปลาแซลมอนอบ นี่เป็นเหมือนอาหารทานเล่น อันนี้เป็นพิซซ่านะคะ พิซซ่า station มีอะไรบ้าง มี smoked chicken นะคะ มีเป็นไก่ ไก่อบ มีเป็นชีสนะคะ แล้วก็มีเป็น อันนี้เป็นอะไรนะคะ เป็นเหมือนตระกูลพิซซ่า ส่วน main course นะคะ มีอะไรบ้าง main course อันนี้จะเป็นหมูนะคะเทอริยากิหมู อันนี้จะเป็นอ่าเป็นไก่นะคะ เป็นไก่อบนะคะ ด้วยครีมซอส อันนี้เป็นปลานะคะ เป็นปลาด้วย lobster sauce นะคะ เป็นซอสกุ้ง อันนี้เป็นมันฝรั่งกับอบกับชีสนะคะ อันนี้เป็นถั่วนะคะ ถั่วหวาน ผัดถั่วหวานนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเทมปุระนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของซูชินะคะ เคาน์เตอร์ซูชิก็จะมีให้เลือกหลากหลายมาก เคาน์เตอร์ซูชินะคะอันนี้ sushi station มีพวกทอดเทมปุระด้วยนะคะ มีเป็นสาหร่ายนะคะ ไข่กุ้ง ฝั่งนี้เป็นอะไร ฝั่งนี้เป็นหมูกรอบนะคะ มีเป็ดย่าง หมูกรอบนะคะ อันนี้เป็น เป็นไก่นะคะ เป็น stir fry chicken เป็นไก่นะคะ ด้วยซอสปักปักกิ่งซอสนะคะ อันนี้เป็นข้าวนะคะ แล้วก็เป็นข้าวผัด มีข้าวสวยข้าวผัด มีเป็นปลากระพงนะคะ ปลากระพง อันนี้เป็นยังยังไม่มานะคะ เป็นกุ้ง กุ้งกับหน่อไม้ฝรั่ง ผัดกุ้ง อันนี้พะแนงเนื้อนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น barbecue station barbecue station ก็จะมีมีหลายอย่างให้เลือกนะคะ น่าจะเป็น lamb เป็นเป็นไก่ เนื้อไก่ เนื้อปูกุ้งนะคะ มีปลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นย่างนะคะ เป็น barbecue station นะคะ มีซอสต่างๆ มีซอสซีฟู้ดนะคะ ซอสจิ้มแจ่ว อันนี้ก็จะมีเป็นไก่ย่างนะคะ เป็นไก่ย่าง เป็นหมูนะคะ เป็นปลากระพงนะคะ เป็นปูนะคะ blue crab ปูตัวใหญ่เลย แล้วก็เป็นกุ้งเผานะคะ เป็นเคาน์เตอร์ seafood on ice นะคะ seafood on ice มีอะไรบ้าง มีมีมีเป็นพวกกุ้งนะคะ มีกุ้งแช่แข็งนะคะ มีหอยแครง มีหอยแมลงภู่ มีกั้งนะคะ มีปลาหมึกนะคะ มีหอยแมลงภู่นะคะ ตัวใหญ่หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ มีหอยหวาน แล้วก็มีซอสต่างๆมากมายนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นเคาน์เตอร์สลัดนะคะ เป็นสลัดบาร์ก็จะมีผักผักสลัดต่างๆนะคะ แล้วก็มีพวกที่เป็น ทานเล่นนะคะ พวก cold cut ต่างๆ มีทูน่านะคะ เนื้อทูน่าทำกับมะม่วงนะคะ มีเป็นปลากระพงนะคะ ต้มยำแซลมอนนะคะ เป็นเนื้อแซลมอนนะคะ แล้วก็มีขนมปังต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น cold cut นะคะ มีเนื้อ ซาลามี่นะคะ มีไส้กรอกนะคะ แบบต่างๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ ชีส อันนี้เป็นอาหารทานเล่นนะคะ ก็เป็นของทอดต่างๆ มีไก่ทอด มีเป็นยำนะคะ เป็นยำกุ้ง ยำหมูยอนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นส้มตำนะคะ มีส้มตำต่างๆนะคะ เป็น station ส้มตำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซุปนะคะ มีขนมปังกับซุป มีซุปอะไรบ้าง มีซุปข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีเป็นขาหมูต้มยำนะคะ ขาหมูต้มยำน่าทาน อันนี้เป็นอของหวานนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง มีลอดช่องนะคะ มีฟักทองแกงบวชนะคะ มีขนมหวานเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นไทย dessert นะคะ แล้วก็มีเป็นผลไม้นะคะ แก้วมังกร แคนตาลูป มะละกอนะคะ แตงโม มะม่วง ฝั่งนี้เป็นแพนเค้กนะคะ เป็นแพนเค้กนะคะ แล้วก็เป็นขนมปังนะคะ butter pudding นะคะ แล้วก็วานิลาครีมบูเล่นะคะ แล้วก็มีเป็นเค้ก เค้กใบเตยนะคะ มีบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ ราสเบอร์รี่นะคะ มีเค้กแบบต่างๆเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตฟองดูนะคะ เป็นช็อกโกแลตฟองดูนะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นไอศครีม ไอศครีมมีรสอะไรบ้าง มี mango sherbet มีเป็นแบบชาเขียว วานิลานะคะ มอคค่านะคะ อันนี้เป็นไอศครีม มีซอสต่างๆให้เลือกด้วยนะคะบรรยากาศภายในห้องอาหารนะคะ ก็จะมีโต๊ะที่สามารถนั่งริมกระจกได้นะคะ เห็นวิวแม่น้ำนะคะ มีเป็นโต๊ะแบบกลุ่มแบบหมู่คณะหรือว่าเป็นแบบมาโต๊ะเล็กก็มีนะคะ